ล้างรถด้วยเครื่องฉีดโฟม ด็อกเตอร์ Wood กับน้ำหนึ่งถัง ตรงนี้จะเป็นเครื่องฉีดโฟมแบบอัตโนมัติเป็นไฟฟ้านะครับผมใช้กับแบตเตอรี่ ก็จะมีตัวปืนให้นะครับผมพร้อมสายยางใส่ลงไปใน ถังน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระบอกทำโฟมนะครับผมเสียบไปด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นฝอยแบบบาน ตัวนี้จะเป็นฝอยแบบเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะมีแถมแบตเตอรี่ให้สองก้อน นี่ครับแบตเตอรี่เสียบด้านล่างนะเสียบอย่างนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยิงได้เลยครับ พ่นไปทั่วเลยนะครับผม พ่นให้ทั่วเลย ด้านข้างครับ แล้วนี่เป็นสไลด์ล้างจานนะครับผม
ก็ต้องขออภัยนะครับผมโฟมมาส่งไม่ทันเลยใช้ซันไลต์ไปก่อน
ไม่เป็นโฟมเท่าไหร่วะ นี่ถ้าเป็นโฟมนี่สวยเลย จากนั้นเราก็เปลี่ยนหัวอีกรอบหนึ่งครับผมเป็นฝอยล้างออกเหมือนเดิมครับ
ก็ทั้งเซ็ตชุดปืนฉีดน้ำไฟฟ้าตรงนี้สนนราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าถามแอดมินแอดมินก็ว่าโอเคมากเลยนะครับผมกับปืนฉีดน้ำไฟฟ้าตัวนี้ไม่ต้องไปเสียบปลั๊กให้วุ่นวายไม่ต้องต่อท่อน้ำมาใส่ตักน้ำมาถังหนึ่งล้างรถได้เลยถ้าอยากได้มาใช้งานก็พิกัดร้านในคอมเมนต์ไปกดคลิกสั่งเก็บเงินปลายทางกันเองเด้อ
ก็ ไม่